ก็คือพ่อแม่ของเรา ท่านจะยังอยู่กับเราหรือไม่อย่างไรก็ตามโยม ถ้ายังอยู่ก็เลี้ยงกายนะโยมนะ พ่อแม่ของเราเนี่ยถ้าท่านยังอยู่กับเราก็เลี้ยงกาย แต่ถ้าหากว่าท่านตายแล้วก็เลี้ยงวิญญาณ เหมือนกับหลวงพ่ออดีตเจ้าวาดหลายองค์นะโยม อยู่ในรูปเนี่ยโยม ท่านมรณภาพแล้วนะ ภาษาพระ มรณภาพ ภาษาชาวบ้านสามัญทั่วไปก็คือตาย ตอนนี้ตายแล้วมรณภาพแล้วก็เลี้ยงวิญญาณ โดยการทำบุญอุทิศเจาะจงส่งผลบุญนี้ไปให้ท่าน เมื่อท่านรับรู้รับทราบอนุโมทนาบุญแล้วก็จะให้ศีลให้พร ให้พระลูกพระหลานอดีตเจ้าวาดให้พร พระลูกพระหลานเณรลูกเณรหลานอยู่เย็นเป็นสุขสมบูรณ์พูนสุข และก็ญาติโยมทุกท่าน อยู่เย็นเป็นสุข อันนี้เป็นอานิสงส์ของความกตัญญู คนก็คือคู่แรก บิดามารดา สองอุปัชฌาย์อาจารย์ นะเราทุกคนทุกท่านในส่วนของฆราวาส มีความรู้มีความสามารถญาติโยมที่อยู่บนเนี้ย ก็ล้วนแต่มีครูบาอาจารย์เนี่ยประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้ สมัยก่อนก็แค่ป.4 นะโยมเนาะ รุ่นอาตมาเนี่ยจบป.4 ก็ไม่ได้เรียนต่อแล้วโยม ช่วยพ่อแม่ขุดมันทำมันสำปะหลัง อยู่ที่ทุ่งตัน ท่านเจ้าวาดปัจจุบันพระครูนุติสุตากรก็ เพิ่งมาเรียนจบด็อกเตอร์ เรียนปริญญาตรีโทเอกในส่วนความเป็นพระทั้งนั้นเลย เมื่อก่อนก็จบป.4 ทั้งนั้นโยม ไม่ได้เรียนต่อเพราะว่าพ่อแม่ทำนาทำไร่ เพราะฉะนั้นวันนี้มีความรู้มีความสามารถเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน มีตำแหน่งแห่งที่ เป็นอบต.เป็นสท.เป็นผู้ใหญ่บ้านกำนัน คุณโยมเลขานุการท่านนายก อบต.หนองนมบัว ก็ล้วนแต่มีความรู้มีความสามารถ มีตำแหน่งแห่งที่ มีเกียรติในสังคมได้ก็เพราะว่าเรามีครูมีอาจารย์ ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้โยม มิฉะนั้นมันคงไม่มีวันนี้นะโยมนะ เพราะฉะนั้นครูอุปัชฌาย์อาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรก็มีพ่อ ในทางพุทธศาสนา ท่านเกิดพ่อบังเกิดเกล้าตอนเป็นฆราวาส เราก็มีพ่อเหมือนกันพระเณรก็มีพ่อ แต่ว่ามาเกิดในทางพุทธศาสนาแล้วมีอุปัชฌาย์ ในทางพระก็เรียกว่าเป็นพ่อ พ่อพระพ่อเณร นี่ก็ถือว่าอุปัชฌาย์อาจารย์ เป็นผู้ต่อมา ต่อมาก็คือพระมหากษัตริย์ พระประมุขของแผ่นดิน ที่เราต้องกตัญญูโดยความแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีต่อสถาบัน ต่อพระองค์ท่าน อันนี้จัดอยู่ในส่วนบุคคล สุดท้าย ใครก็คือพระพุทธเจ้า วันนี้เป็นวันพระพุทธเจ้า เจ้าชายสิทธัตถะ พระราชโอรสของพระเจ้าสุโธทนะ กับพระนางสิริมหามายา ถ้าได้อยู่เป็นฆราวาสก็ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิของราชสมบัติ สืบต่อพระพุทธบิดาก็คือพระเจ้าสุโธทนะ แต่ว่าพระองค์ก็ไม่ยินดีในฆราวาสในราชสมบัติ เสียสละทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ ไม่ว่าจะเป็นราชสมบัติ พระมเหสี พระราชโอรสเสด็จออกไปผนวช สุดท้ายก็ได้เป็นพระพุทธเจ้า มีที่ไหนบ้างจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดินะ ตามที่พราหมณ์เขาทำนายนะ แต่พระองค์ก็ไม่ยินดี เป็นเช่นนี้เราควรระลึกนึกถึงอุปการะคุณ พระคุณของพระองค์ เพราะฉะนั้นมีมากมายหลายประการ วันนี้เรามาเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วก็พบกับพุทธศาสนาได้เพราะเรามีพระพุทธเจ้า มีศาสนาประจำใจ ทั้งสี่ประเภทนี้